บนโซเชียลมีการแชร์ข้อความว่าผู้สูงอายุหากจู่ๆปัสสาวะไม่ออกควรทำอย่างไรดี เป็นเรื่องราวของหมอเฒ่าคนหนึ่งที่ปัสสาวะไม่ออก แต่เมื่อกระโดดแรงๆ ยกมือขึ้นทำเช่นนี้ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง จะทำให้ปัสสาวะออกได้ หืม ชัวร์เหรอ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับศัลยแพทย์ทางเดินปัสสาวะ โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า กรมแพทย์ทหารเรือ และชมรมควบคุมระบบขับถ่ายปัสสาวะแห่งประเทศไทยครับ คำแนะนำที่ว่าหากผู้สูงอายุปัสสาวะไม่ออก ให้กระโดดแรงๆ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง แบบที่เขาแชร์กันนี้ใช้ได้จริงไหมครับ
โดยหลักการแล้วผมคิดว่าไม่น่าจะช่วยให้เกิดการปัสสาวะได้
คุณหมอบอกว่ากระบวนการของการปัสสาวะประกอบด้วยสิ่งสำคัญอยู่ สาม ส่วน
ส่วนที่หนึ่งก็คือตรงตัวทางออก ทางออกก็ได้แก่ตั้งแต่คอกระเพาะปัสสาวะ ตัวท่อปัสสาวะ ส่วนที่สองก็คือตัวกระเพาะปัสสาวะ หลักสำคัญก็คือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะเนี่ยแหละ แล้วก็จะมีตัวรับประสาทความรู้สึกขึ้นไปที่สมอง แล้วในขณะเดียวกันก็ส่งย้อนลงมาประสาทอีกทางหนึ่งเพื่อให้กล้ามเนื้อมันเกิดการบีบตัว ส่วนที่สามก็คือตัวสมองที่ควบคุมว่าปวดจริงหรือเปล่า ได้เวลาอันควรที่จะต้องปัสสาวะแล้วก็จะสั่งการลงมาว่าไปปัสสาวะได้ พอไปปัสสาวะได้เนี่ยขบวนการที่ถูกต้องก็คือกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะของคนคนนั้นเนี่ยก็จะต้องเกิดการบีบตัว ในขณะที่ทางออกทั้งหมดจะต้องมีการคลายตัวอย่างเต็มที่ นี่ถึงจะเรียกว่าการครบวงจรการปัสสาวะที่สมบูรณ์แบบหนึ่งรอบครับ
แต่สรุปแล้วคำแนะนำที่ว่าหากผู้สูงอายุปัสสาวะไม่ออกให้กระโดดแรงๆ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง แบบที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ไม่ควรแชร์ครับ เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยแน่ๆ แถมอาจจะทำให้ผู้สูงอายุที่ได้รับข้อมูลดังกล่าวไปเกิดอุบัติเหตุหกล้ม ศีรษะฟาดนะครับ กระดูกหักได้นะครับ ผมว่าไม่เหมาะสมที่จะแชร์ต่อนะครับ
วิธีการที่ไม่ถูกต้องนอกจากจะไม่เกิดประโยชน์แล้ว อาจจะทำให้เกิดผลเสียตามมาได้นะครับ